เสียงกระซิบจากความมืด เสียงประตูห้องน้ำกระแทกดังสนั่นในความเงียบ ของคณะนิติศาสตร์ ยามวิกาล นิสิตปีสี่ ที่อยู่ทำรายงานรอบดึกสะดุ้งเฮือก แต่ก็ไม่มีใครกล้าเดินออกไปตรวจสอบ มันเป็นเวลาเดียวกับที่เธอ เสียชีวิตเมื่อ1 ปีก่อน มีเรื่องเล่าว่า ในห้องน้ำชั้น3ของคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คนที่เข้าไปคนเดียวในช่วงหลัง4 ทุ่ม มักจะได้ยินเสียงกระซิบว่า ช่วยหาความยุติธรรมให้ฉันหน่อย แต่เมื่อหันไปมอง จะเห็นเพียงความว่างเปล่า ใครๆก็รู้เรื่องของศิรยา นิสิตปี3ที่พบว่าเธอได้เสียชีวิตในห้องน้ำชั้น3เมื่อปีที่แล้ว ตำรวจ สรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตาย แต่เพื่อนสนิทของเธอยืนยันว่า ศิรยา ไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน เธอเป็นนักศึกษาเรียนดีมีอนาคตไกล เธอ กำลังรวบรวมข้อมูลการทุจริต ในมหาวิทยาลัย ที่เกี่ยวข้องกับผู้บริหารบางคน พี่ต้นเคยได้ยินเสียงนั้นไหม บีมถามเพื่อนปีที่4ที่นั่งทำงานอยู่ข้างๆกัน ต้นเงยหน้าจากหนังสือ สีหน้าเคร่งเครียด อย่าพูดถึงเรื่องนั้นเลย เดี๋ยวก็หาเรื่องใส่ตัวเอง แต่บีมยังคงสงสัย ผมว่ามันแปลกนะ ทำไมคดีถึงปิดเร็วขนาดนั้น ทั้งๆที่พี่ศิรยาเป็นคนรักความยุติธรรม แถมเธอยังทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับการทุจริตในองค์กร ต้นถอนหายใจ บางเรื่อง มันเหมือนมีคนใหญ่คนโตเกี่ยวข้อง แต่ถ้านายยังอยากเรียนจบ ก็อย่าไปยุ่งกับมัน2 สัปดาห์ต่อมา บีมพบตัวเองอยู่ในห้องน้ำชั้น3หลังเวลา5 ทุ่ม เขาตั้งใจมาที่นี่ เขาได้สืบเรื่องราวของพี่ศิรยามาพักใหญ่ ผู้คนไม่กล้าพูดถึงเธอ เหมือนมีอะไรที่ทุกคนปิดบัง พี่ศิรยา ถ้าพี่อยู่ที่นี่ ช่วยบอกผมหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น บีมพูดออกไปในความเงียบ ทันใดนั้น ไฟในห้องน้ำก็กระพริบ อุณหภูมิลดฮวบลงจนเห็นไอน้ำ บีมรู้สึกถึงความหนาวเย็นไปทั่วร่าง แล้วเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบ ตู้เก็บของล็อกเกอร์237 บีมรีบวิ่งออกจากห้องน้ำ หัวใจเต้นระรัว เขาต้องค้นหาล็อกเกอร์หมายเลข237และจะต้องใช้เวลา2 วันกว่าบีมจะพบว่าล็อกเกอร์หมายเลข237นั้นอยู่ที่ห้องสมุดคณะ ซึ่งเป็นตู้เก็บของเก่าๆที่ไม่ค่อยมีคนใช้ เขาพยายามเปิดมัน แต่มันก็ล็อกอยู่ บีม นายทำอะไรอยู่ตรงนั้น เสียงของนายซึ่งเป็นบรรณารักษ์ประจำห้องสมุดดังมาจากด้านหลัง ผมแค่กำลังหาที่เก็บหนังสือครับ บีมโกหก นายมองหน้าเขาอย่างสงสัย แปลกนะ นี่เป็นครั้งที่2แล้วที่มีคนมาสนใจล็อกเกอร์นี้ เมื่อ2 เดือนก่อนก็ได้มีอาจารย์มาขอกุญแจเปิดมันด้วย บีมรู้สึกใจเต้นแรง อาจารย์ท่านไหนหรอครับ อาจารย์วิสิตไง รองคณบดีฝ่ายบริหารไง นายตอบ แต่ผมไม่มีกุญแจหรอกนะ ถ้าอยากเปิดก็ต้องไปขอที่ฝ่ายอาคารสถานที่ คืนนั้น บีมก็ได้ฝันเห็นศิรยามายืนอยู่ที่หน้าล็อกเกอร์ เธอมีรอยฟกช้ำที่คอและใบหน้าของเธอก็ซีดขาว เธอพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่มีเสียงออกมา เลือดได้ไหลมาจากมุมปากของเธอ บีมสะดุ้งตื่นพร้อมกับเหงื่อท่วมตัว เขารู้ว่าต้องทำอะไรบางอย่างแล้ว คุณต้องมีเอกสารจากอาจารย์ที่ปรึกษานะ ถึงจะยืมกุญแจ master ได้ ผู้ดูแลฝ่ายอาคารบอกบีม บีมก็นึกถึงเพื่อนที่ทำงานพิเศษที่ฝ่ายอาคาร เขาต้องไปขอความช่วยเหลือ และ3 วันต่อมา เขาก็ได้กุญแจ master มาชั่วคราว คืนนั้น เขาแอบเข้ามาในห้องสมุดหลังเวลาปิด แล้วก็ใช้ไฟฉายส่องทาง เมื่อเปิดล็อกเกอร์ 237 บีมก็ได้พบสมุดบันทึกเล่มเล็กซุกอยู่ใต้กระดาษเก่า มันเป็นบันทึกของศิรยา วันที่ 24 มีนาคม ฉันพบหลักฐานการโอนเงินจากบริษัทก่อสร้าง เข้าบัญชีส่วนตัวของอาจารย์วิสิทธิ์ ฉันต้องตรวจสอบให้แน่ใจ ก่อนนำเสนอต่อสภามหาวิทยาลัย วันที่ 27 มีนาคม อาจารย์วิสิทธิ์ รู้แล้วว่าฉันกำลังสืบเรื่องนี้ เขาเรียกฉันเข้าไปคุยเป็นการส่วนตัว และขู่ว่าจะทำให้ฉันไม่ได้จบ วันที่ 29 มีนาคม ฉันกลัว แต่ต้องทำต่อไป เพราะความยุติธรรมต้องมาก่อน บรรทัดสุดท้ายเขียนด้วยลายมือที่สั่นเทา วันที่ 1 เมษายน เขานัดฉันคืนนี้ที่คณะ บอกว่าจะเจรจา แต่ฉันไม่ไว้ใจ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ฉันได้ฝากหลักฐานทั้งหมดไว้กับ ข้อความได้ขาดหายไป บีมรู้สึกหนาวเย็นเยือก เขาพลิกหน้าต่อไป แต่ก็ไม่มีอะไรอีกแล้ว เสียงเคาะประตูห้องสมุดดังขึ้น เขารีบเก็บสมุดใส่กระเป๋า ปิดล็อกเกอร์ แล้วก็วิ่งไปซ่อนตัว ใครอยู่ในนั้น เสียงของยามดังมาพร้อมกับแสงไฟฉาย บีมกั้นหายใจ และฝังตัวอยู่ระหว่างชั้นหนังสือ เขารู้สึกถึงลมเย็นๆพัดผ่าน แล้วไฟฉายของยามก็ดับลง บ้าเอ้ย แบตหมดแล้ว ยามบ่น แล้วจึงเดินจากไป บีมถอนหายใจ แต่แล้วเขาก็รู้สึกว่ามีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง เขาค่อยๆหันไป ไม่มีใคร แต่บนชั้นหนังสือมีหนังสือเล่มหนึ่ง ร่วงลงมา หนังสือนั้นชื่อว่า กฎหมายการพิสูจน์หลักฐาน บีม ได้เปิดมันออก แล้วก็ได้พบกับแฟลชไดรฟ์เล็กๆ ซึ่งซ่อนอยู่ในหน้าที่เจาะช่องไว้ และ2 สัปดาห์ต่อมา มหาวิทยาลัยสั่นสะเทือนด้วยข่าวใหญ่ ว่ารองคณบดีฝ่ายบริหารคณะนิติศาสตร์ อาจารย์วิสิทธิ์ ถูกตำรวจนำตัวไปสอบสวน ในข้อหาทุจริต และต้องสงสัยว่า เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนิสิตปี 3 ซึ่งหลักฐานทั้งหมด ถูกส่งไปยังสื่อมวลชนและตำรวจ โดยบุคคลที่ไม่ทราบชื่อ แต่ได้มีข้อความแนบมาว่า เพื่อศิรยา และความยุติธรรมที่เธอเชื่อมั่น บีมได้ยืนอยู่หน้าหลุมศพของศิรยา เขาวางดอกไม้ลงและกระซิบ พี่ได้รับความยุติธรรมแล้วนะ ลมพัดเย็นผ่าน ใบไม้แห้งปลิวว่อน เขารู้สึกถึงความสงบที่แผ่ซ่านมาในอากาศ ขณะที่เขาเดินออกจากสุสาน เขาก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินเคียงข้าง แต่เมื่อหันไปมอง ก็ไม่มีใคร มีเพียงแค่เงาของเขาเองที่ทอดยาวบนพื้นถนน ต่อมา ในห้องน้ำชั้น3ของคณะนิติศาสตร์ ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงกระซิบนั้นอีกเลย และประตูห้องน้ำก็ไม่เคยกระแทกดังในยามวิกาลอีกต่อไป เพราะศิรยาได้พบกับความสงบแล้ว